ตีลังกา โอ้โห ไปเลย
พ่อหนูจะโชว์ท่าตีลังกาท่าใหม่ให้ดูนะ
ครับ
ท่าใหม่มาก
ครับ
พ่อหนูจะโชว์ท่าตีลังกาท่าใหม่
ตีลังกาเลยครับหนึ่งสองสามฮึบ อืม
พ่อครับหนูตีกลับมาที่เดิม
ครับ ครับ โอ้ย
หนูตีกลับมาที่เดิม
ครับ
พ่อครับ
ครับ
หนูกลับมาที่เดิม
ครับ
พ่อครับทำไมหนูกลับมาที่เดิมอ่ะ กลับมาที่เดิมอีกแล้ว พ่อดูสิ พ่อครับ
ครับ
ทำไมหนูกลับมาที่เดิม
นั่นน่ะสิครับ
พ่อครับ
ครับ
พ่อครับ
ครับ
พ่อครับ พ่อครับ
ครับ
ถ้าเริ่มพ่อต้องบอกอันนี้นะ
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็วันนี้ก็
เข้าที่ one two three
กลับมาที่เดิม
One two three one two three อื้อหือ One two three
ทำไมมันกลับมาที่เดิมอ่ะพ่อ
นั่นน่ะสิครับ
เฉยเลย
อีกรอบไหมครับ one two three อ้าว ต่อไป IQ Zung กายกรรม one two three มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ
มันน้ำเปล่าตอนที่หนูจะกระโดดนะ
ครับ one two three ว้า
ทำไมหนูกระโดดไม่ไปอ่ะพ่อ
นั่นน่ะสิครับ
เอาไว้
ต้องตีลังกาสิครับม้วนหน้า one two three มันใช่เหรอ
ใช่
มันใช่เหรอ
ไม่ พ่อจะเป่านกหวีดตอนที่หนูกระโดด ไม่ผมจะหนีไปเอาเลยไหมครับ
โอเคครับ one two three เอาใหม่เอาใหม่
มันต้องมาตอนที่อยู่ไปโอเคไหมครับ
โอเคครับ one two three
อย่าตายอีกครับพ่อ
อ่ะ เอาใหม่ one two three
อย่าตายอีก
เอานะเอานะ เริ่มใหม่นะ one two three
อย่าเอาอีกอ่ะ มันบอกแล้วเนี่ยไป
one two three
บอกแล้วนี่ก็เดินอยู่
ครับ พร้อมนะครับ one two three
พอแล้ว อย่าลืมกดติดตามให้ยูด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย